ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มีพื้นที่ริมน้ำลพบุรีนะครับ อีกหนึ่งแปลง3งาน36ตารางวานะครับ นี่นะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับ สวยงามเป็นพื้นที่อีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เข้าเมืองไปประมาณ10นาทีนะครับ เข้าออกสายเอเชียก็ประมาณ10นาทีนะครับ ถนนติดถนนซอยนะครับ พื้นที่แปลงนี้ติดถนนซอยนะครับ แต่จากซอยไปสู่ถนนใหญ่ก็ใช้เวลา1-2 นาทีเองนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ติดน้ำก็ราวๆ18 ถึง 20 เมตรนะครับ นี่บริเวณติดถนนก็ราวๆ18 ถึง 20 เมตรเช่นกันนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ มีสะพานปูนเล็กๆลงมาณ แม่น้ำลพบุรีนะครับ นี่บรรยากาศตอนนี้ก็คือ 16:14 น.นะครับ แดดร่มลมตกบรรยากาศเป็นบ้านๆเงียบสงบมากนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู บริเวณพื้นที่นะครับ บริเวณพื้นที่ก็จะเป็น ต้นไม้หน่อยมีที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องถมนะครับ สร้างบ้านได้เลยนะครับ มีบ้านเก่าๆอยู่นิดนึง ครับ เป็นพื้นที่อีกแปลงหนึ่ง น่าสนใจนะครับ นี่มีเปลอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับนี่ สุดขอบก็คือขอบแนวป่าตรงนี้เลยนะครับ ทางด้านขวาเสาปูนตรงนี้นะครับ เขตนี้ก็ชนกับ เขตศาลพระภูมิ เขตบ้านสีฟ้านี่เลยนะครับ ออกไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูออกไปถนนซอยนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับ มีพื้นที่งอกประมาณ2งานนะครับ ติดแม่น้ำลพบุรีนะครับ ตามโฉนดจริงๆก็3งาน36ตารางวานะครับ เป็นพื้นที่อีกแปลงหนึ่งซึ่ง น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เจ้าของเปิดมาที่5ล้านนะครับ พื้นที่แปลงนี้5ล้านนะครับ ด้านหน้าก็จะมีบ้านเก่าๆอยู่หลังนะครับ ตรงบริเวณนี้บริเวณกอไผ่นี่เป็นพื้นที่ของที่ดินแปลงนี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูถนนซอยนิดหนึ่งนะครับ สำหรับสนใจโทรมาสอบถามโทรมาคุยกันได้นะครับ 0922824928 นะครับ ลิดนะครับที่สวยๆทำเลริมน้ำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีมาให้ชมกันบ่อยๆนะครับ ที่สวยๆริมน้ำนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่ง น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่ ถนนก็จะเป็นถนน ยางมะตอยนะครับรถวิ่งได้พื้นที่ก็จะตั้งแต่รั้วตรงนี้เลยนะครับ ถึงกอไผ่ผมว่าประมาณ20 เมตรนะครับ ติดน้ำก็ประมาณ20 เมตรด้วยนะครับนี่นะครับ นี่เป็นหน้าพื้นที่นะครับถึงกอไผ่ตรงนี้เลย ครับ นี่เสาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับพื้นที่บริเวณหน้าพื้นที่ นะครับนี่เป็นถนนออกไปนู่น ตรงบ้านสีฟ้าหน้าบ้านสีฟ้าตรงนี้ก็เป็นทางถนนใหญ่แล้วนะครับออกไปเดี๋ยวนิดเดียวเองนะครับ เป็นถนนลาดปูนรถ10 ล้อวิ่งสวนกันได้นะครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะครับ สำหรับสนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับ 0922824928 นะครับพื้นที่แปลงนี้นะครับ แม่น้ำลพบุรีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พื้นที่แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่ง เจ้าของเปิดมา5 ล้านนะครับราคาอาจจะต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ สนใจเดี๋ยวให้ต่อรองกับเจ้าของเลยนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ